ตอนที่ 25 เสียงสะท้อนจากสื่อมวลชนชายแดนใต้ เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงจากผู้หญิงและภาคประชาสังคมที่กำลังขยับขับเคลื่อนงานภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้งและภาวะยากลำบากที่ต้องร่วมก้าวข้ามให้ได้
ที่นี่ชายแดนใต้เนี่ยมีสื่อมวลชนทั้งในแล้วก็นอกพื้นที่ที่เข้ามาทำงานหาข้อมูล ต่างก็รายงานข้อเท็จจริงให้ต้นสังกัดได้สื่อสารไปสู่สาธารณะ มีทั้งสื่อในท้องถิ่น สื่อภาคประชาสังคม และก็สื่อส่วนกลาง ในสถานการณ์ที่ขัดแย้งเช่นนี้เนี่ยสื่อสามารถสะท้อนความเป็นจริงของชายแดนใต้ได้มากน้อยแค่ไหน มีข้อจำกัดในการทำงานหรือไม่ เรื่องนี้น่าติดตามค่ะ
ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยมีดิฉัน อัศรา รัตการัน เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ คุณโสรยาจามจุรี หัวหน้าโครงการผู้หญิงภาคประชาสังคม ซึ่งขับเคลื่อนงานรณรงค์และการสื่อสารสู่ชุมชนสังคม น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งค่ะ ที่มีคำถามถึงบทบาทของสื่อทั้งๆที่เธอก็เป็นส่วนหนึ่งของสื่อในพื้นที่นี้เช่นกัน ส่วนชาวบ้านทั่วไปนั้นไม่ต้องพูดถึงค่ะ พวกเขามีความเห็นต่อการทำงานของสื่อมากมาย
เสนอสิ่งที่เป็นความจริงที่ว่าสร้างสรรค์ออกไปคนก็จะได้รับแต่สิ่งที่ดีๆหรือว่าได้บริโภคสื่อที่ถูกต้อง
ก็พอใจนะคะ การที่เขารายงานว่ามีเหตุการณ์ที่ไหนที่ไหนเนี่ย ก็ทำให้เราได้รู้
อยากจะให้เสนอในเรื่องราวที่สร้างสรรค์มากกว่าที่จะไปเสนอเรื่องราวของความรุนแรงนะครับ
คนในชายแดนภาคใต้หลายคนจะพูดแบบนี้ค่ะ ว่าพื้นที่นี้ไม่ได้มีแต่เรื่องสถานการณ์ความรุนแรงอย่างที่ข่าวมักบอกกับสังคม สื่อเองก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้นะคะ พวกเขาก็นำเสนอมุมอื่นด้วยเช่นกัน อย่างน้อยที่สุดมีสื่ออยู่หลายรายค่ะ ที่นำเสนอเรื่องราวด้านอื่นๆ คุณรอซิดาปูซู จากสำนักข่าวไทย อสมท และอีกสถานะหนึ่ง เธอเป็นผู้หญิงที่ทำงานภาคประชาสังคม ในตำแหน่งประธานเครือข่ายผู้หญิงยุติความรุนแรงแสวงสันติภาพจังหวัดชายแดนภาคใต้ เธอมองว่า
ฉันก็จริงๆในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้มันไม่ได้มีมิติเรื่องของความรุนแรงอย่างเดียวมันมีเรื่องของความเป็นชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่ประชาชนก็ยังใช้วิถีชีวิตอยู่ตามปกติมีเรื่องของวัฒนธรรมมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมยังมีเรื่องดีๆอีกเยอะที่สื่อควรจะหยิบยกและก็นำเสนอมีโครงการดีๆได้เข้ามาทำเพื่อแก้ไขปัญหาซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนอีกระดับหนึ่งซึ่งฉันก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยสื่อควรที่จะไปนำเสนอให้มากขึ้นมากกว่าที่จะนำเสนอความรุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างเดียว
คุณผู้ฟังคะ สื่อที่รายงานเรื่องจังหวัดชายแดนใต้เป็นประจำยืนยันว่าพื้นที่นี้มีเรื่องราวมากมาย ชนิดที่หากจะรายงานกันทุกวันก็ยังมีทางเลือก อย่างที่คุณติชิลาพุทธสารพันธ์จากไทย PBS บอกค่ะ
เรื่องเล่าจากปลายด้ามขวานทำไปประมาณเกือบ600 ตอนแล้วนะคะ เชื่อไหมคะว่า600 ตอนไม่เคยซ้ำเลย มันเป็นเรื่องที่ยากมากที่เราจะต้องหาประเด็นข่าว600 ตอนไม่ให้ซ้ำกัน แต่ว่า3จังหวัดเราหาได้ นั่นก็หมายถึงว่าที่นี่ยังมีความสวยงามที่หลากหลายอยู่ ซึ่งก็มองว่าสื่อหลายๆสำนักเนี่ยเริ่มมองเห็น
แต่แน่นอนไม่มีทางหรอกค่ะที่สื่อจะหลีกหนีเรื่องใหญ่ในพื้นที่ได้สถานการณ์ความรุนแรงยังไงก็ต้องเป็นข่าวและคนทำสื่อเองก็รู้ว่าพวกเขาจะต้องมีบทบาทในเรื่องนี้คุณรอซิดาปูซูแห่งสำนักข่าวไทยอสมทบอกว่าสื่อจะต้องมีบทบาทคลี่คลายสถานการณ์คำว่าบทบาทหมายถึงทำอะไรนั้นเธอบอกว่า
ที่สำคัญสื่อต้องติดตามสิ่งที่เกิดขึ้นในรอบ7ปีที่ผ่านมาว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงการพัฒนาอย่างไรอาจจะต้องนำเสนอในส่วนนี้ให้มากขึ้นทั้งข้อดีข้อเสียอย่างเช่นถ้าเป็นข้อดีก็ในแง่ของการช่วยเหลือเยียวยาของภาครัฐชาวบ้านเขารู้สึกยังไงมีชีวิตดีขึ้นหรือเปล่าพอใจกับการช่วยเหลือจากภาครัฐหรือเปล่า
ส่วนคุณติชิลาจากไทย PBS เห็นด้วยกับการที่สื่อจะต้องทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐ เธอมองว่าสิ่งสำคัญคือต้องตรวจสอบเรื่องการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบว่าทำจริงหรือไม่ทั่วถึงหรือไม่เพราะนี่อาจจะเป็นชนวนของความรุนแรงอีกอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ
ถ้าเป็นเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็แค่นำเสนอข่าวแล้วจบ แต่ตอนนี้เราก็เริ่มกลับมาทบทวนกับตัวเองว่าคุณจะเยียวยายังไง เพราะก้อยมองว่าปัญหามันไม่ได้จบแค่คุณให้ตังค์เขาแล้วจบ แต่ปัญหาคือครอบครัวเขาความปวดร้าวทางความรู้สึกของญาติ หรือว่าการที่แนวร่วมอาจจะมากระตุ้นหรือว่าสร้างเป็นแนวร่วมมุมกลับอีกก็ได้ หมายถึงว่าตอนนี้เราเริ่มรู้สึกเรามีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราทำมากขึ้นนะคะเราก็เลยต้องคุยกับทหารเรื่อยๆ โทรไปคุยกับญาติเขาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ว่าพวกนี้มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราต้องอยู่ในพื้นที่นานๆก็อาจจะตกผลึกและก็ส่วนหนึ่งก็ว่าสื่อในพื้นที่จะต้องมีความรับผิดชอบต่อข่าวที่ตัวเองออกไปให้มากขึ้นกว่านี้
นี่เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่สื่อจะต้องนำเสนอค่ะและยังมีอีกหลายเรื่องค่ะที่พวกเขามองว่าสื่อต้องเข้าไปตรวจสอบคุณรอซิดามองว่าที่ผ่านมาสื่อมีส่วนช่วยในการแก้ปัญหาเรื่องของสถานการณ์ค่ะ
ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ถ้าไม่มีสื่อความรุนแรงที่เกิดขึ้นอาจจะมีมากกว่านี้เราจะเห็นว่าหลายกรณีที่เกิดขึ้นมีความพยายามที่จะบิดเบียนข้อมูลข่าวสารแต่พอมีสื่อนำเสนอเข้าไปมีความพยายามที่จะแก้ปัญหาและก็ทำความเข้าใจกับประชาชนในที่สุดมันก็นำไปสู่การแก้ปัญหา
แต่ไม่ว่าสื่อจะผลักดันเรื่องราวต่างๆในพื้นที่จะทำได้หมดทุกเรื่องคุณมูฮัมหมัดอายุปาทานซึ่งเป็นสื่อมวลชนในท้องถิ่นและเป็นคณะทำงานของศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้หรือ Deep South Watch บอกว่า บางเรื่องเป็นข้อจำกัดที่ทำไม่ได้ค่ะ
คลี่คลายได้2ระดับระดับหนึ่งคลี่คลายในระดับพื้นที่ได้เลย2ในระดับพื้นที่คลี่คลายไม่ได้มันสามารถผลักดันไปคลี่คลายนโยบายรัฐบาลได้คลี่คลายในกฎกระทรวงได้ยกตัวอย่างหลายเรื่องเรื่องฮิญาบแต่ก่อนคลี่คลายเรื่องระดับเล็กไม่ได้นะแต่พอเป็นกระแสสาธารณะคลี่คลายระดับนโยบายได้เรื่องซ้อมทรมานเรื่องการใช้กฎหมายบางเรื่องไม่ได้รับความยุติธรรมแค่ในระดับนโยบายได้สื่อกล้านำเสนอเรื่องนี้หรือเปล่าและเสนอแบบมีระบบมีทิศทาง
ตรงนี้คุณมูฮัมหมัดอายุบบอกว่าหน้าที่สื่อคือต้องสร้างความเข้าใจให้กับคนนอกพื้นที่ว่าทำไมที่นี่ถึงมีความต้องการที่แตกต่างจากที่อื่นๆ
ต้องอธิบายข้อมูลจากพื้นที่ให้เยอะเปิดพื้นที่ที่รู้สึกว่าพูดไม่ได้ให้มากขึ้นเป็นหน้าที่พิเศษเลยคนอื่นทำไม่ได้แน่นอนข้อที่2หน้าที่พิเศษที่ต้องทำคุณต้องอธิบายด้วยความรู้ทำไมต้องคุมฮิญาบทำไมคนมุสลิมต้องทำอย่างนี้ทำไมคนมลายูมุสลิมมีชีวิตแบบนี้ผมรู้สึกว่านี่มันไม่ได้มีการอธิบายจากคนข้างในเลยเป็นการอธิบายจากมุมคนข้างนอกอันนี้สำคัญนะอธิบายด้วยมุมความรู้ไม่ใช่มุมความเห็นอย่างเดียวอันนี้สื่อต้องทำ
คุณผู้ฟังคะ นั่นน่าจะหมายถึงการทำหน้าที่เป็นตัวกลาง เชื่อมโยงให้สังคมไทยได้เข้าใจคนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้มากขึ้น ซึ่งตรงนี้แน่นอนค่ะ หลายคนฝากความหวังไว้กับสื่อในพื้นที่ แต่คุณสุพจน์จริงจิต บรรณาธิการโรงเรียนนักข่าวชายแดนใต้บอกว่าเรื่องนี้ยากหน่อย เมื่อดูจากพัฒนาการของคนทำสื่อในพื้นที่เท่าที่เขาเห็น
ปัญหาของสื่อในพื้นที่มันไม่มีคนทำจริง มีคนอยากทำและก็พยายามเข้ามาทำพอทำไปได้สักอย่างหนึ่งนี่เผชิญปัญหาอะไรเราก็ไม่รู้แล้วก็หายไป แต่คนที่อยากทำเนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่มีที่อยากทำและทำได้อย่างต่อเนื่องมันไม่มีมันจะมีเห็นอาจจะเห็นนักข่าว แต่นักข่าวนั้นก็ถูกครอบภายใต้สื่อส่วนกลาง ซึ่งไม่เข้าใจปัญหาพื้นที่ แล้วก็ทำงานภายใต้คำสั่งหรือภายใต้กรอบคิดต้นสังกัดที่อยู่ในส่วนกลาง
นอกจากสื่อในพื้นที่ที่ยังอ่อนแอ คุณสุพจน์คิดว่าแม้แต่สื่อส่วนกลางก็ยังยากที่จะเป็นที่พึ่ง หรือรับภาระในการสร้างความเข้าใจของสังคม ต่อคน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
อย่างที่ผมบอกเมื่อคนในพื้นที่เนี่ยอยากทำสื่อพยายามเข้ามาทำแล้วก็ถอยอยู่อย่างเนี้ยไม่ต่อเนื่องอย่างเนี้ยคุณอย่าไปหวังเลยว่าสื่อกระแสหลักหรือคนนอกจะสามารถสื่อสารเรื่องของคุณได้ไม่มีทางเพราะคนที่อยู่ในพื้นที่ยังพูดไม่ได้เลยยังสะท้อนปัญหาไม่ได้ไม่มีความแข็งแรงพอที่จะสื่อสารปัญหาตัวเองออกไปและใช้คนนอกซึ่งไม่เข้าใจพื้นที่ไม่ใช่คนในพื้นที่สะท้อนปัญหาในพื้นที่ได้อย่างไร
คุณผู้ฟังคะ อาจจะด้วยเหตุนี้ที่เรายังเห็นแต่ข่าวความรุนแรงเป็นประจำ ส่วนคุณติชิลาจากไทย PBS มองว่าในส่วนของสื่อที่ทำงานกันอยู่ปัจจุบันยังขาดความร่วมมือกันเอง แถมภาครัฐก็ไม่ได้ให้ความสำคัญค่ะ
สื่อที่อยู่ในพื้นที่ 8 ปีที่ผ่านมาไม่เคยเห็นการร่วมมือกันแบบจริงๆจังๆในการที่จะนำเสนอในการแก้ปัญหาหรือแม้แต่ หน่วยงานของรัฐเองไม่เคยเปิดโอกาสให้สื่อในพื้นที่ทั้ง3จังหวัดเสนอเป็นนโยบายจริงๆจากมุมมองของสื่อหรือทำเป็นรวบรวมเป็นข้อเสนอแม้แต่กลุ่มของ NGO องค์กรเอกชนที่นำเสนอรัฐบาลไปเนี่ยนำไปสู่การปรับแก้ไม่ได้เหมือนกัน
นี่คือความรู้สึกของสื่อส่วนหนึ่งที่เกาะติดพื้นที่นี้ ภาระหน้าที่ที่พวกเขารู้สึกว่าต้องทำและยังทำไม่ได้ คงจะสวนทางกับความต้องการของชาวบ้านในพื้นที่ที่มีความคาดหวังกับสื่อค่อนข้างสูงนะคะ
จะให้นำเสนอในเรื่องสร้างสรรค์บ้างนะครับ การแสดงต่างๆของเยาวชนเช่นลิเกฮูลู หรือว่าในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับ
อยากให้เสนอเรื่องของพืชผลทางการเกษตร
มันก็ต้องตามกระแสนิยมมากกว่า โดยเฉพาะในเรื่องของเทคโนโลยี
คุณผู้ฟังคะนั่นคือเสียงสะท้อนจากคนในพื้นที่ที่ต้องการเห็นสื่อรายงานเรื่องอื่นๆบ้างนอกจากเรื่องสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นวันนี้เราหวังว่าสื่อมวลชนที่ทำงานในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งในจังหวัดชายแดนภาคใต้พวกเขาคงไม่ย่อท้อต่อหน้าที่และทำงานสื่อสารความเป็นจริงต่อไปเพื่อมุ่งก่อให้เกิดสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะสำหรับวันนี้รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ดิฉันอัศรา รัตการันต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านสวัสดีค่ะร่วมเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ให้ส่งเสียงอย่างมีพลังโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี อ๊อกแฟม สหภาพยุโรป อินเตอร์นิวส์ และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.civicwomen.com ผู้หญิงภาคประชาสังคม